คืออะไร โอ้โห เพื่อนๆดูดิ แดดสว่างจ้าเลย แสงสีเสียง <laughs> เป็นอะไรที่ร้อนระอุนะครับ เดือนเมษา ว้าย ก่อนจะกลับกรุงเทพต้องมา เก็บมะม่วงก่อน <laughs> ญาติให้มารับอีก โอ้เยอะแยะเลย <laughs> ชมบรรยากาศท้องทุ่งเพื่อน โอ้โห มันเป็นอะไรที่ ร้อนแรงดัง ดังไฟเลยเดือนเมษา นี่ข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยว บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา มันก็สุขอุราเหลือเกิน ชีวิตชาวนามันต่างกับ ชีวิตเมืองกรุง ทุกคนหมายมุ่งอยากจะหาแต่เงินทอง แต่แล้วบ้านนาก็สุขอุราสมปอง เมืองพี่เมืองน้องประเทศไทยเรามันสวยดี <laughs> สุดยอดไปเลยเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งแห่งอุตรดิตถ์นี่ ที่บ้านผมน่าจะร้อนกว่านี้ที่บุรีรัมย์ นี่ที่อุตรดิตถ์ก็จะ ร้อนเหมือนกัน <laughs> สี่สิบ องศา ร้อนน่าดู <laughs> เออเดี๋ยวก่อนต้องไปรับ สมาชิกก่อน <laughs> ได้เยอะเปล่า?